วันนี้ stufox จะพาน้องๆไปออกแบบชุด Squid Game วิธีการทำจะเป็นอย่างไร จะตาสขนาดไหน ท้ายคลิปมีแจกชุดด้วยนะครับ Let's go โอ้โห ถ้าหากว่าใครกำลังหาร้านเติมเกมที่สะดวก รวดเร็วปลอดภัยนี่เลยครับ ร้าน Over Top Up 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 วิธีเติมก็แสนง่ายเพียงแค่ 3 ขั้นตอน 1. เลือกแพ็กเกจที่จะเติม 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้าน เพียงเท่านี้ทางร้านก็จะจัดการให้เราทุกอย่างเลยล่ะครับ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะน้องๆ เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง stufox และนี่ก็คือเกม Mini World Creator ยูฮูสำหรับวันนี้ผมจะพาน้องๆไปทำ skin ใหม่ของเรานะครับ นั่นก็คือ skin Squid Game นะครับ หน้าตามันเป็นแบบนี้ ส่วนวิธีการทำมีขั้นตอนแบบไหนบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปอย่าลืมกด Subscribe Like and Share ให้ช่อง stufox ด้วยนะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้ว Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องออกจากเกมก่อนนะครับ ไปที่เมนูหลัก แล้วหลังจากนั้นก็คลิกที่ตัวเองครับที่ตรงนี้ หลังจากนั้นก็ไปที่ชุดตกแต่งนะครับ เข้าที่ชุดตกแต่งแล้วก็ไปที่ Runway Mini Star นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกไปที่ Skin Star นะครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดภาพนะครับ ภาพที่เราใช้ในการอัปโหลดก็จะเป็นภาพ JPEG นะครับ จะเป็น template เอาละเราไปดูวิธีการออกแบบ template กันนะครับ สำหรับโปรแกรมที่ผมใช้ในการออกแบบในครั้งนี้นั่นก็คือโปรแกรม Photoshop นะครับ ซึ่งผมก็ไปหาดาวน์โหลดเอา template ชุดของเจ้าหมีนี่แหละครับมาใช้นะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าส่วนไหนคืออวัยวะตรงไหนนะครับ เช่นตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้า ส่วนของหัว ส่วนของคอนะครับ ส่วนของหู อันนี้คือด้านบนนี้คือหน้านะครับ ด้านล่างฝั่งซ้ายนี้ตรงนี้ก็คือส่วนลำตัวนะครับ ด้านหน้า ส่วนด้านนี้ก็คือด้านหลังนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ เราจะต้องทำการออกแบบแล้วนำมาปะลงในตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ ผลงานจะได้สวยๆนะครับ ผมจะทำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะทำการไดคัตส่วนต่างๆนะครับ ไดคัตก็คือการตัดส่วนต่างๆนะครับ ให้เป็นชิ้นส่วนนะครับ เพื่อที่จะได้ออกแบบเป็นชิ้นๆนะครับ เราก็จะไดคัตด้านบนที่เป็นส่วนหัวก่อน หลังจากไดคัตเสร็จแล้วผมก็จะเทสีนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้สีชมพูนะครับ เพื่อให้เข้ากับเจ้าทหาร Squid Game ก็เทลงไปเลยนะครับ ได้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะทำแบบนี้กับทุกส่วนเลยนะครับ ก็คือส่วนลำตัวด้านหน้าแล้วก็ลำตัวด้านหลังนะครับ เมื่อได้ส่วนต่างๆแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการตกแต่งส่วนหน้านะครับ หน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะเทสีดำลงไปนะครับ เจ้าทหาร Squid Game นั้นก็จะเป็นหน้ากากสีดำนะครับ แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ตรงหน้านะครับ เอาละเราก็จะเทสีดำลงไป หลังจากเทสีดำแล้วผมก็จะวาดรูปสี่เหลี่ยมลงไปนะครับ หลังจากส่วนหัวเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะไปทำส่วนลำตัวนะครับ ผมจะทำส่วนซิปนะครับด้านหน้าแล้วก็ทำเข็มขัดนะครับ โดยการใช้สีดำในการวาดลงไปนะครับ ซึ่งเข็มขัดนั้นก็จะต้องใช้ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟภาพนี้เป็นไฟล์ JPEG นะครับ เพื่อที่จะทำการอัปโหลดเข้ากับเกม Mini World นะครับ การอัปโหลดก็ไม่ยากครับ ไปที่หัวข้อการอัปโหลดใหม่แล้วครับ หลังจากนั้นก็ทำการเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะทำการอัปโหลด กด Open ครับ เท่านี้เราก็จะได้ชุดที่เราทำการออกแบบเองแล้วล่ะครับ หลังจากนี้ก็ทำการแก้ไขชื่อด้านบนแล้วนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกไว้นะครับ เอาล่ะ พอบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปทำการเลือกใช้นะครับ ไปที่หัวข้อชุดตกแต่งนะครับ หลังจากนั้นไปที่คำว่าเป็นเจ้าของนะครับ แล้วก็เลือกชุดนะครับ กดคำว่าใช้ด้านล่างนะครับ เพียงเท่านี้ชุดของเรา ก็จะถูกใช้นะครับ นี่คือชุดที่ออกแบบล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เราก็ได้ชุดที่สำเร็จแล้วนะครับเอาละครับ เพียงเท่านี้ทุกคนก็จะได้ชุดเท่ๆแบบนี้ไปใช้ในการเล่นเกมแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ชุดแบบผมนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ใน description นะครับ ก็จะมีชุดที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้ 1 ตัวนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สามเหลี่ยมหรือวงกลมเพิ่มเติมก็สามารถกดคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Like and Share ให้ช่อง stufox ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมดีใจมากๆที่น้องๆดูมาจนถึงตรงนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีวัสั้นไปละไปออกแบบต่อเอ้าตกหลุม